สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันน้องอลิส วันนี้เราจะไปวัดกันนะครับ
ครับผม
เอาไปปล่อยปลาเรื่อย
เราจะไปปล่อยปลา
ฮะ ไปปลาไหน
ไปที่วัด
วันนี้ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ฝนตกด้วย
ไปปล่อยปลาที่วัด ครับผมพี่น้อง
ตกแรงครับ
มาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บ่ ฝนตกฝนตก
นะครับ โอ้ยลืมขาดเข็มขัดเพิ่งออกจากบ้านเมื่อกี้
น้องอลิสสวัสดีครับก่อน
น้องรีบสวัสดีครับก่อนเร็ว
เร็วๆงั้นไม่ให้ไปนะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆ เดี๋ยวขาดเข็มขัดก่อน
ไปเรียนหนังสือกับวัดดีกับว่าเป็นพี่น้องเอ้ย
ไปเรียนจังนะไปเรียนได้อาทิตย์หนึงเข้ากับอยู่
ให้มาหยุดออนไลน์อีกวะเนี่ย
เรียนออนไลน์พี่น้องเอ้ยไปเรียนกับจักเสียอย่างเนี่ยทั้งเที่ยก็บ่ได้สอนหดการบ้าน มาพี่น้องผู้ใดสิไปทำบุญน้ำกันตามมาเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศดีครับฝนตก
บรรยากาศฝนตกได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้องซักผ้าบ่แห้งจักเทื่อ เนาะนะผู้ใดสิตามมานะครับผมตอนนี้ก็ได้เทียนจำพรรษาบ่เพิ่นเอิ้นเทียนเข้าพรรษาบ่
เข้าพรรษาเราบัดนี้
เข้าพรรษาเมนก็สิไปถวายเทียนแล้วก็สิไปถวาย
วันนี้เข้าพรรษา
สังฆทานพี่น้อง
เข้าพรรษาก็จะงดเหล้างดเบียร์นะบัดนี้
สาธุอนุโมทามิ <laughs> ปกติแล้วแมนงดเหล้าเข้าพรรษาด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะนะครับเพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับเจ้าของนะคะเราต้องมีสัจจะสัญญาบ่แม่นว่าตั้งงดเหล้าก็ได้หรือเราตั้งสัจจะสัญญาสักหนึ่งอย่างก็ได้ว่าเข้าพรรษานี้เฮาสิเฮ็ด เรื่องนี้เรื่องนี้เด้อจังซี่นะพี่น้องนะครับ เนี่ยตอนนี้เฮาก็ออกจากบ้านแล้วก็สิไปเจอกันกับ แอดดี้ เพราะว่า
แอดดี้ทาอยู่ครับ
แมนเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของแอดดี้พอดี
วันเกิดน้องแอดดี้
แมนก็เลยว่าเอาจังซี่พอดีมื้อนี้เข้าพรรษาเข้าไปทำบุญกันก็เลยส่วนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องแอดดี้ก็รอตอนนี้แอดดี้รออยู่ที่เซ็นทรัลนะครับเพื่อที่จะ ไปขึ้นรถน้ำกันไปขั้นเดียวกันแล้วก็เฮาก็สิไปทำบุญกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้คือเข้าไปเซ็นทรัลก่อนแล้วก็เจอกับแอดดี้ก็ขึ้นรถแอดดี้ไป
นี่ไงวัดเนี่ย เราจะมา
อะไรนะครับน้องฤทธิ์
นี่ไงวัดที่มา
โอเค
ตอนนี้เฮาเจอกันกับแอดดี้แล้วตอนนี้อยู่บนรถของแอดดี้นะครับผมแอดดี้ทักทายก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมโอเค
ทายด้วยกันแหละ
มาขอแมทหน่อยขอแมทหน่อยตอนนี้เขาสิมาลงกัน
เดี๋ยว
จะมาลง ซื้อปลานะครับผมซื้อปลาเอาไว้ไปปล่อย พี่น้อง
แม่งงองขอบอกน้ำนะ
เอาเปล่าเนี่ย
นี่สองกล่องเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Happy Birthday วันที่ 25 กรกฎาคมวันนี้เรากำลังเดินทางไปทำบุญกันนะครับผม
เดี๋ ยวต้องว่าวิเชียรต้องพูดว่า Happy Birthday แอดดี้นะ
แล้วก็วันนี้วันเข้าพรรษา
ไม่ ครับ
เข้าพรรษาเราจะไปถวายเทียนกันวันนี้
ไปถวายเทียนครับผมแล้วก็เราจะไปปล่อยปลากันวันนี้ผมจะซื้อปลาสัก50
ครับ
โลไปปล่อย
ครับผม ไปหลายๆโหลดผู้จัดการฝากซื้ออันนี้นะ
ถุงหนึ่ง 50โลนี่คือปล่อยถุงหนึ่ง
น้องฤทธิ์รอตรงนี้นะว่าป๋าไป
เดี๋ยวสิพาลงไปซื้อปลาห้อนแล้วครับนี่
ซื้อปลาก่อน โอเคครับมา
หอย
น้องฤทธิ์รอตรงนี้นะครับ
ต้นเลนต้นเลนอยู่ในปลามีแต่ปลาทั้งหมดตัวนี้
ฤทธิ์อยู่กับพี่นพพรนะครับซื้อ
อยู่กับพี่นพรนะน้องเรียนลงไม่ได้มีขี้ตม
มันมีขี้ตมอ่ะเดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับ
ร้านก็จะลงน้ำพี่น้องเออนะ เอาปลายัง
นี่
อุ้ยมีหอยอันนี้ไหมพี่น้อง
อันนี้
ลูกออด
เอาเหรอ อันนี้ลูกออดเอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ปลาอะไร
ปลาไหล ครับเอาอันนี้ครับขายจังไดครับ
อันนี้ลูกกบ
9 ตัว 100ครับ
9 ตัว 100 9 ตัว
ปลาอะไรเก้าตัวร้อย
มีปลาอย่างอีกมี
มียี่สกประสบความสำเร็จ
อันนี้ปลายี่สก
ปลาบึก20 ตัว 300เป็นปลาแม่น้ำครับ
อันนี้ห่อถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้100 บาท
100 บาท
ปลายังนะครับ
ปลายังนะครับ
อันนี้ยี่สกประสบความสำเร็จครับ
มีปลาช่อนน้ำบ่
ปลายี่สก
ปลาช่อนเหรอปลาช่อนจะตัวละ5 บาท
ครับ เอาอันนี้เนาะ
ตอนนี้ห้างกันแล้ว
อันนี้ร้านเดียวกันปะครับ
คนละร้าน
เอาคนละร้าน
ปลาบึก20 ตัว 300เป็นปลาแม่น้ำไงเป็น100 โลเลยได้คุณ
ถ้าปล่อยได้บ่เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
ปล่อยได้ โอเค
เอานี่ถุงหนึ่งนะครับ
10 ตัว 300
อันนี้ถุงหนึ่ง 10 ตัว 300ครับอันนี้
ยี่สกหนึ่งถุง
ถุงจะบาท
100 ครับ
เอานี่ถุงหนึ่ง เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
ครับผม
นี่ยังนี่
อันนี้หอยขม
เอานี่หอยกับปอย
อันนี้
หอย50 บาท
อันนี้พัดซื้อไปปล่อยให้ไปกินครับ
อันนี้เป็นห่วงครับอันนี้เอาสือไปเลี้ยง
อันนี้
เอาซื้อไปเลี้ยง ขายยังไงครับเนี่ย
โลละ200
อ๋อโลละ2เราขายเป็นโล
ปล่อยแล้วก็มันจะเป็นลูกกบในอนาคต
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็น เอียนเหรอเนาะ
แอดดี้
นี่ยัง
อันนี้แอดดี้
โอ้ย
ขีดเว้ย
อย่าวีนอย่าวีน
อย่าวีนอย่าวีนแม่ยิงดีอย่าวีน
อ๋อวันนี้วันเกิดจะไม่วิง
วันเกิดห้ามวีน
จะไม่วิง
แอดดี้จับใส่ถุงขึ้นพนัน
จับไหมครับ
เอาแม่
อะ
จับไหม
ตัวอะไรเนี่ย
เอียนปลาไหล
อ๋อนี่เหรอที่เขาเรียกว่าปลาไหลอ่ะ
บ่แม่น
เหมือนใครเหรอ ไหล
ก้าวปล่อยปลาไหลแล้วจะไหลลื่นครับ
อ่าขายจังไหนนี่โลจังไหน
เพิ่นขายแบบ
อันนี้ถ้า
9 ตัว 100อันนี้
เป็นถุงถุงละ
300นี่วิเชียนเอาแล้วนี่
อ๋อถุงละ300
เดี๋ยวอัน
แอดดี้ซื้อกี่ถุงนะ
ฮะ
ซื้อกี่ถุงนะ
ไอ้ที่ซื้อ10 ถุงครับ
ซื้อปลาอะไร
ซื้อปลา
ปลาอีสบ
อะไรนะ
ปลาอีสบอ่ะ
บะหลู่คือกัน
แม่ปลาอีหยังนะครับเนี่ย ปลาอีสบ
ซื้อ10 ถุงครับ
10 ถุงวันนี้วันเกิดด้วย วันนี้วันเกิดน้องแอดดี้
ปล่อยถุงหนึ่งครับ 9 ถุงเอาไว้หมก
ปล่อยถุงหนึ่งเก้าถุงไว้หมกไว้จ้ะ
นี่ครับพี่น้องตอนนี้ได้แล้วได้ปลาช่อน1ถุง ปลาอีสบ1ถุง ปลาไหล1ถุง หอยขม1ถุงปลาอย่างนะครับตัวนี้ปลาบึก1ถุง แล้วก็ เป็นประมาณ4 5 1 2 3 4 5 6ถุง5ถุงนะครับตอนนี้5ถุงนะครับสักบาทนะครับพี่500
ปลาไหล
บาทนะครับอันนี้แม่ค้าคนสวยนะครับผม เพิ่นกำลังจับปลาไหลอยู่ เว้านำเพิ่นบ่ทันได้เดี๋ยวเพิ่นนับปลาอยู่มันสิหลง
ไม่เอาเลขบัญชีผมนะครับเอาไปแล้ว
พี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ปลาเขาเรียกว่าปลาเอามาเพาะพันธุ์นะครับแหล่งเพาะพันธุ์ปลาของอุบลราชธานี นะครับผมประมงอุบลครับมาเด้อมาซื้อได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่เพิ่นว่าอันเพิ่นแถมอิหยังกับปลาอะไรนะ
แถมถุงหนึ่ง
เนี่ยนี่เจ้าของร้านนะครับผมใจดีมาก ครับแถมปลาให้หนึ่งถุงเอาไปปล่อยนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวมาอุดหนุนโอกาสหน้านะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ร่มเข้ามาเนี่ย
แมน ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปปล่อยปลากันไปทำบุญแล้วก็ปล่อยปลาตอนนี้เฮาฮอดวัดแล้วแต่ว่าก่อนอื่นก่อนสิไปปล่อยปลาเฮาไปถวายสังฆทานแล้วก็ไปถวายเทียนพรรษาถวายธูปเทียนก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะ มาพี่น้อง ฝนกระตกพี่น้อง
อะไร
อลิส บายบายกล้องหน่อยฝนกระตกพี่น้อง
ฝนตก
มา เลยอลิสค่อยๆเดินนะลูก ค่อยๆเดินนะ
ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง ลูกพระหลานมาปากผม
ขายอย่างนอกจ้า
ขายปลา
อ๋อ
ปลาไหลเอาว่าถุงละ50 บาท
ปล่อยหลานอยู่ได้เนาะ
เอามานี่ถุงนึงไหม
เผือถอยเนี่ย มาตามมาพี่น้องตามมาน้องฤทธิ์ระวังลื่นนะลูก นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่
อะไรมายืนนี่ไม่ต้องไปนู่น
น้องฤทธิ์ยืนตรงนี้ครับตอนนี้เขาอยู่หน้าวัดหลวงครับ หน้าวัดหลวง อุบลราชธานีครับพี่น้องเห็นพญานาคองค์ใหญ่ๆบ่ครับ มาเดี๋ยวเขาจะมาปล่อยปลากันนะครับ พี่น้องตั้งใจที่ฐานน้ำกันเด้อนะครับเดี๋ยววิเชียรสิพาปล่อยปลามื้อนี้แอดดี้ก็มาปล่อยเพราะว่าเป็นวันเกิดของแอดดี้เพิ่นนะครับเพิ่นปล่อยปลาบักย่างหลายตัวเลยพูดเบิ่งพี่น้อง
ฝนกระตกอาฟ้าไป
ฝนกระตกอ่ะโอเคเดี๋ยววิเชียรฝากปล่อยก่อนเดี๋ยวเอาหลานขึ้นไปทั้งรถนะครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้แกเรียบร้อยแล้วเขาสิปล่อยปลากันเลยอันนี้ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกนะครับไปเลย น้องฤทธิ์อย่าลงมานะ มา
ไปแล้ว
อันนี้ปลาอีสบนะครับผม
เรียกบอย
อยู่ตรงนั้นก่อน
เรียกบอย
อันนี้ปลาอีสบครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยปล่อย
เดี๋ยวค่อยปล่อยนะครับน้องฤทธิ์ปลาอีสบไปเลย เขาเฮ็ดบุญมือนี่มือเขาพรรษา นะครับ อันนี้เป็นปลาบึกใหญ่นะครับพอหอด มันเตอใหญ่เต็มที่แล้วก็สิประมาณเป็น10 กิโลละครับพี่น้อง เนาะนะครับก็สิเป็น10 กิโล ก็สิแกะอย่างนี้จักหน่อย โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
อืม
เป็นไงเอ็ดดี้
มีไอ้น้องมันหลายถุง
อาดพี่น้อง
ของแอดดี้หลายถุง
ผู้เพิ่นเจ้าของวันเกิดเพิ่นนี่เพิ่นก็สิปล่อยหลายถุงในจักหน่อย
ประมาณ150,000 ล้านตัวครับผม
อาด
พี่น้องขอเมื่อยฮะ เพิ่งฝนตก
ฝนกระตก
ฝนเป็นถุงเบาๆได้นี่
หนักหนักน้ำ
อุ้ย มาปล่อยปลาอีสบครับ
ปล่อยเมื่อกี้นี่
หนูปล่อย
เดี๋ยวน้องฤทธิ์
มาครับพี่น้องอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับทุกัคนที่
คร บ อนุโมทนาสาธุเด้ออันนี้ปลา
ไม่ว่าพี่น้องจะโอนเงิน
บึก
ปลาบึก
มาให้เป็นรางวัลเป็นของ
นะครับปลาบึก
ปลาบึกไปแล้ว
ขวัญ นะครับ
จำนวน10ตัว
ขอให้บุญกุศลนี้ที่ได้ปล่อยปลาปล่อย
นะครับไปเลย
ปลาไหล
มา
ปล่อยเอียน
เอามาอีกหนึ่งถุง
ฝนมันตกครับ
น้องนี้จับมือ
เนี่ยทางร้านเขาก็แถมแบบ
เดี๋ยว
หัวอาหารมาให้ด้วยครับ ผมกลัวผมเป็นหวัดจังเลย
อ่ะโอเคครับผมไปน้องรีบไปเลยไปโอเคปล่อยปลาไหล ไหลลื่น
เราถ่ายรูปไปหรือยัง
นะครับวัตถุประสงค์บรรลุบทไพ่
อยากเอาหอย
เบิดหนี้เบิดสินให้พี่น้อง
เอาหอยด้วย
แฟ
มันสามารถกดถ่ายรูปได้อยู่ใช่ไหม
นเพลงไม่อยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งลง
ไม่ต้องลงไป
นก
นกมาแล้ว
จะตก จะตกแล้วอ่ะตก
ที่ผมแกะบ่ได้
เอาหยิบเอาหยิบเอา หยิบเอา
อะไรล่ะ
โอเคอันนี้หอยขมครับผมไปเลย ไม่ ย่านลันโตกับห้องนั้นพี่น้อง
อันนี้ก็จะมีปลานะครับมีปลาดุก
ไป ไป
มีปลาอีหยังดอกลืมซื้อไว้แล้วก็มีเอียนครับผม
เล ย โอเค
หานกเร็วๆ
ปลาไหลครับ
ฮะ
ปลาได้สองถุง
จับนก
มีมัน
ไปแล้ว
แตะตัวนั้นด้วย
น้องรีบบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โอเคครับ
อันนี้ปลาอะไรนะพี่ไอ้
อันนั้น
ปลายี่สบ
ปลายี่สบคือว่าปลายี่สบประสบความสำเร็จ
ปลายี่สบ เพิ่งเคยได้ยิน
ปลายี่สบบ้านเฮาน่ะก็มีหลาย
น้องฤทธิ์มานี่
น้องฤทธิ์อย่าวิ่ง เขาสิประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตอ้าว
ไปหนึ่งสองสามโอ้
อย่าหาเหตุอย่าหาทำ
อันนี้ปลาไหลครับผม
ปลาไหล ไหลลื่น
ขอให้ชีวิตเราไหลราบลื่น
ตาม
เงินไหลเข้ามา
เงินไหลน่องท่องไหลมาล่ะเขาว่า
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผม เอ้าก็ไปซื้อหอยมาบอก
โอ้หอยปล่อยไปแล้ว
เดี๋ยวปล่อยปลาเสร็จผมจะลองให้หัวอาหารปลาดูว่ามันมีปลาหรือเปล่า
มีเพราะตรงนี้เป็นเขตอภัยทานของ
เฮ้ย
หน้าวัดหลวง
อันนี้ปลาทองปะวะ จังไหน
ยะฉีกถุงคือแอดดี้นะ
นี่บ่
เออ
โอ้ อ่ะไอ้ดิอ่ะ
เจ้าของร้านเขาก็ใจดีมากเลยนะครับแถมปลาเรามาเยอะมาก
แมนครับแถม เพื่อแถมคอมมิชชั่นพร้อมอันปลาตัวอันตัวหนึ่งน่ะ ไว้ถุงหนึ่งน่ะปลาอีสบถุงหนึ่งผลอ่ะ
ขอบคุณนายช่ายครับ
มา
มาแกะซอย
แกะซอยครับแกะซอย
พอตอนนี้เขาต้องมาเป็นท่าเวลาเด้
อัน
เร่งรีบเพราะว่าฝนตก
เร่งรีบเพราะว่าฝนตกขั้นฝนบ่ตกนี่สิ
ฝนมันตก
บรรยากาศก็สิดีกว่านี้อยู่
จะได้มี feel ถ่ายรูปกันดีเนาะ
แมน
อันนี้ไม่รู้ว่าวันนี้ได้รูปหรือเปล่าไม่รู้เลย
ยังบ่รู้พี่น้องเฮากับปล่อยปลาเรียบร้อยนะครับเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคนนะครับรวมอนุโมทนาสาธุกับวิเชียร ไชยเลิศกับน้องแอดดี้นะครับผมกับน้องอลิสด้วยนะครับผมคลิปนี้เฮาก็เอาไว้สำนีสักก่อนให้พี่น้องได้บุญกันหลายๆฉบับช่วงเข้าพรรษามือเข้าพรรษานะครับผมร่ำรวยกันสุผู้สุคนอยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยวิเชียรพร้อมด้วยทีมงานเอาไว้สำนีสักก่อนขอบคุณและกะสวัสดีครับ
ได้พี่น้อง
น้องลิศบ๊ายบายก่อนน้องลิศบ๊ายบายก่อนแล้ว
หน่อยนี่หลายกะขอให้มีความสุขไปก่อน